ต่อน,นี้ไป <c oughs> ขอบรรดาท่านพระบิดาสมณรทั้งหลายและญาติโยมบาสกุมบาสีกาฟังกฎของกรรมเรื่องนรกกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็จะพูดเรื่องอเวจี v G มาหานรกอีกเพราะว่านรกคุ้มอื่นก็หาตัวอย่างยากเหลือเกิน เพราะว่าตามพระบาลีท่านไม่มีมาถ้าผมจะทำอะไรนอกเหนือพระบาลีไปก็อยกลายเป็นเทวทัตเพราว่ากลายเป็นคนอากตันยูไม่รู้คุณพระอ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าผมก็ไม่อยากจะไปอยู่อเวจีเช่นท่านเช่น,ชนท่านพระเทวทัตกโกกาดิกะเ่้นอันว่าจะมีอะไรก็ตามก็ขอยึดพระบาลีไว้ก่อน วันนี้ขอนำเรื่องที่องค์สมเด็จพระจินวรทรงตัดไว้ในพระบาลีก็เรื่องเก่าคือปลาชื่อว่ากะปิละความจริงเล่าไว้แล้วในที่อื่นแต่ถ้าว่าที่นี่เป็นไตรภูมิเราก็ต้องนำมาคุยกันไว้ เพราะว่าจะได้ทราบว่าบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่บวชเข้ามาแล้วไม่ใช่ว่าจะขึ้นสวรรค์สถุองค์หรือว่าจะไปพรหมโลกกันหมดแต่ส่วนใหญ่จริงๆท่านไม่ได้ไปสวรรค์กันไม่ได้ไปพรหมและไม่ได้ไปนิพพานจิตใจของท่านที่ประพฤติเลวนั้นก็ไปเอาเวจีมหานรกเป็นส่วนใหญ่ <c oughs> นื่งมีในความท่านยะทราบได้ตามจริยาของท่านกัปปิละที่เคยฟังกันมาแล้วแต่ว่าน,นี้เรื่องไตรภูมิก็ต้องมาเล่าให้สู่กันฟังความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงสเด็จประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารเรื่องนี้ตอนนี้ชัดผมเอาพระบาลรีมาอ่านเลย <c oughs> คราวก่อนลอกันปนเปลี่ยนปนเปลี่ยน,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 นไม่รู้ว่าที่ไหนกันแน่ไม่ทราบว่าพระราชาชื่อว่าอะไรคิดว่าพระเจ้าพิมีสารบ้างหรือว่าคิดว่าพระเจ้าประเสนทธิโกศนบ้าง <c oughs> อยู่ในประเทตะวันมหาวิหารทรงปรารบปราชื่อว่ากะปิละจึงได้ทรงแัดพระธรรมเทศนาว่า มนุสัตว์ชัดสะเป็นต้นความเรื่องนี้โดยย่อมีว่ามีนาดีแตการมีท่านผู้เป็นพี่น้องสองคนดีกันเกิดในสมัยที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารบริมันสาสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระน,นามว่าพระพุทธกสพปรินิพานแล้ว สองพี่น้องมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาออกอุปสมบทบรรพชาในพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกับบรรดาท่านทั้งหลายที่บทในเวลานี้ <c oughs> แต่ได้ว่าทั้งสองพี่น้องนั้นคนพี่ชื่อว่าโสธนะคนน้องชื่อว่ากัปิละ <c oughs> ส่วนบรรดาชื่อว่านางสาธนี น้องสาวชื่อว่าตาปน,นาปรากฏว่าเมื่อพี่น้องสองคนบวชแล้วมารดากับน้องสาวก็ตามบวชเป็นพิสุนีด้วยครั้นได้อสองพี่น้องบวชแล้วต่างก็ศึกษาปฏิบัติอยู่ในสำนักของพระอุปชาเพราะเราในความย่อวันหนึ่งท่านแนงสองก็ถามพระอุปชาว่า ธุระคือกิจที่ต้องพึงทำในพระพุทธศาสนามีอะไรบ้างท่านระปรวชาก็ชี้แจงให้ทราบว่ากิจในพระพุทธศาสนานี่มีอยู่สองอย่างคือคันธทุระอย่างหนึ่งและวิปัสสุนาสุระอย่างหนึ่ง <c oughs> สำหรับคันธทุระก็ได้กิจด,ด้กิจการงานคือหนึ่งการศึกษา หาความรู้ในเรื่องของพระศาสนาคือในพระธรรมวินัยแล้วก็ทำกิจการงานในภาระธุระที่กิจในระหว่างของสงฆ์มีอยู่ก็ทำการงานนั้นอย่างนี้เรียกว่าคันาธาระ <c oughs> ก็เป็นอาเมียนิสงใหญ่แต่วิธุระอีกอย่างหนึ่งก็คือวิปัสนาธุระ ได้เกินได้แก่การเจริญสมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนาทั้งนี้ก็เพราะว่าเพื่อปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นจากกิเลสให้เป็นสมุเทเฉตประหารเพื่อความพ้นทุกข์เมื่อท่านโสทนะได้ฟังพระประชากล่าวอย่างนั้นก็ขอกราบเรียนว่ากระผมเป็นคนมีอายุมากแก่แล้วขอรับ ขอศึกษาในด้านวิปัฒนาธุระพระอุปชาก็ใจดีสอนตั้งแต่ต้นยันอาราตผลความจริงก็สอนไม่ยากรู้จักวิธีทำจิตให้สงบสุขจากนิวรณ์ห้าประการตามสมควรแล้วก็พิจารณาอริยสัจต,ตัถขั้นห้าเป็นสำคัญ ในเมื่อจิตใจไม่มีความอะไรในขันหา้าก็ชื่อว่าเป็นอรหัตผลจบกันสำหรับน้องชายชื่อว่ากปิละคิดว่าตัวยังหนุ่มขอศึกษาในด้านคันธุระเมื่อท่านศึกษามาไม่ช้าทั้งสองคนศึกษาต่างกันท่านโสธนะศึกษาในด้านวิปัสนาธุระก็ไปอยู่ในป่า ไม่ช้าก็ได้สำเร็จอาราหารตตผลสำหรับท่านกบิลละพิกุน้องชายก็ศึกษาในด้านคันธาธุระคือวิชาการในพุทธศาสนาไม่ช้าก็จบพระไตรปิฎกเป็นอันว่าทั้งสองพี่น้องต่างคนต่างจบคนหนึ่งจบด้วยความบริสุทธิ์แต่ทว่าอีกคนหนึ่ง จบโดยนะในฐานนะเป็นเสียกระดาษแต่ความจริงเสียกระดาษนี่ก็มีประโยชน์ถ้าจบเสียกระดาษแล้วปฏิบัติให้เกิดมรรคผลอันนี้มีประโยชน์มากแต่ถ้าว่าไม่ใช่อย่างนั้นท่านกปิละเมื่อเรียนจบพระไตรปิฎกแล้วคนทั้งหลายพระทั้งหลายก็สรรเสริญเยินยอ ว่าท่านเป็นผู้รู้ท่านเป็นผู้มีความฉลาดในการประพฤติในในการในคำสอนคือในคำพีต่างๆก็มีลูกน้องมากมีลูกศิษย์ลูกหามากต่อมาลาบสการะก็เกิดเมื่อลาบสการะเกิดก็มีการเมาในลาบเสการะนี่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าลาบย่องทำต้องฆ่าคนเลว เพื่อลาบสการะนี่มีฆ่าคนเลวคนเลวเมื่อเกิดลาบสการะขึ้นมาก็มีความเมาในลาบเป็นแล้วก็เมื่อมีลูกศิษย์ลูกหามากมีคนยกย่องสรรเสริญมากเมื่อเป็นอย่างนั้นรากฏว่าไม่ช้าท่านกปีละก็เมามันก็ทำในสิ่งที่ไม่สมควร คือที่พระวินัยทรงห้ามเธอก็ทำสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าว่าควรจะทำเธอก็ไม่ทำคัดค้านนี่ว่าคัดค้านพระธรรมวินัยพระองค์สมเด็จตัวสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรดาพระสงฆ์นั่นหลายที่มีความรู้ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบเตือนเธอเธอก็ไม่ยอมรับฟังกล <c oughs> ับอ้างแอบ อ้างกล่าวว่าพวกท่านไม่มีความรู้จะมาพูดอะไรท่านเหมือนกับคนที่มีมือเปล่าหาความรู้อะไรไม่ได้เป็นคนโง่คนเง่าประเภทนี้จะมาพูดผมไม่ยอมรับฟังเมื่อพระท่านหลายทนไม่ไหวก็ไปบอกท่านโสทนะที่อยู่ในป่าท่านโสทนะก็มาตักเตือนน้องชายน้องชายก็ทน,นงตนแบบนั้น รู้ว่าได้รับการสรนเสริญเย็นอยอจากชาวบ้านบนบรรดาพระที่ไม่รู้อะไรเป็นลูกน้องมากขับไล่พี่ชายซึ่งเป็นพระอาหารหันต์ไม่ฟังคำตักเตือนด้วยแล้วก็แล้วก็ขับไล่บอกว่าหลวงพี่นี่มนไปป่าเถอะเป็นพระแก่บวดกข้ามาแล้วก็โง่เง่าง้ำงะไม่เคยศึกษาพระปริยัติธรรม ได้แต่เป็นนั่งหลับตาอยู่ในป่าไม่มีความรู้อะไรจงออกไปซึจากที่นี้จะมาจะมาสอนผมนะผมรู้ดีกว่าท่านเป็นอันว่าเมื่อท่านโสธนะได้รับความปคำปรมามมทจากน้องชายอย่างนั้นท่านก็กล่าวว่าคุณความรู้ของคุณนี่มีประโยชน์มาก ถ้าหากว่าจะนำความรู้เข้าไปเป็นเครื่องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะเป็นการสืบอายุของพุทธศาสนาแต่ว่าคุณที่ถ้ามีความรู้อย่างนี้ถ้าปฏิบัติเร็วสามจะกลายเป็นทำลายพระศาสนาให้พินาศไปท่านกะพิละฟังพี่ชายก็โกรธใหญ่ขับไล่พี่ชายไม่ยอมรับฟัง ท่านโสทนะก็กล่าวว่าถ้าอย่างนั้นคุณก็ควรจะรู้กรรมของคุณในเมื่อวาระนั้นมาถึงท่านก็กลับเข้าป่าแล้วก็ไม่มาต,ตักเตือนเ้าจะเตือนเขายัางไงละ่ะคนที่ลงโง่เมามันไม่ได้ลาบเสกการะเมามันไม่ได้คำยันยืนแง่เอยอยสรรเสริญเยนยอแบบนี้เรียกว่าชื่อว่าเป็นคนตาบอดเสียแล้ว ต่อมาภายในไม่ช้าก็ปรากฏวายุการผ่านไปคนทั้งหลายต่างคนก็ต่างตายท่านโสธนะพี่ชายนิพตายแล้วก็ไปสูปพ่พระนิพพานเพาะว่าตายนะเพราะชาวบ้านเขาว่าตายกันท่านมรณภาพไปแล้วท่นานก็สู่พระนิไสู่พระนิพพานสำหรับท่านกบิละพิขโคก็ดี นางสาธธนีผู้เป็นมารดาคนดีซึ่งเป็นพิษุณีเหมือนกันนางตาปัรน,นายคนดีซึ่งเป็นน้องสาวสมัยที่พระท่านหลายท่านตักเตือนว่ากล่าวลูกชายและพี่ชายนางพิษุณีทั้งสองก็พากันโกรธด่ดาว่าบรรดาพิสุสงฆ์ท่านหลายเหล่านั้นช่วยกันดา่าท่านกบิละก็ดา่าด่าพระอื่น นางสาธนีกตาบนาก็ช่วยลูกชายช่วยพี่ชายด่าอานิสงส์่งการด่าเพราะการระแวงสงสัยว่าคนอื่นเห็นว่าพระอื่นอิจฉาทศยาตน <c oughs> นี่วิสัยคนเลวเขาเป็นอย่างนั้นวิสัยคนเลวนีนย่อมสงสัยว่าคนอื่นเขาจะเลวตามเหมือนตน อาศัยที่มีจิตเป็นอกุศลพระอื่นให้คําตักเตือนแนะนำยับยั้งก็โกรธหาว่าพระท่านหลายเหล่านั้นอิจฉา,าที่ศรียาท้งนี้ก็เพราะว่าเพราเห็นว่าพระพี่ชายหรือว่าพระลูกชายมีลาภสการะมากมีคนเคารพนับถือมากจึงพากันอิจฉาที่ศรียาอย่างนี้าะเรียกว่าเป็นทัศนนะของคนเลว คนเราถ้าลงเลวแล้วก็คิดว่าคนอื่นเขาจะเลวตามด้วยช่วยกระพือความเลวให้มากขึ้นเดิมน้ายของกินเลดเมื่อต่างคนต่างตายก็ลงไปสู่เอเวจีมหานรกด้วยกันน้งสามคนนี่บรรดาท่านทั้งหลายแต่ว่าพระของเราส่วนใหญ่เป็นพระดี <c oughs> แต่ก็อย่าลืมนะ จงพากันรักษาความดีมเหมือมนเกลือมไวเหมือนเกลือรักษาความเค็มถ้าดีแล้วก็อย่าให้ดีแตกอย่าเมาในลาบอย่าเมาในสรเสริญอย่าที่จะสงสัยว่าใครเขาจะนินทาเราอย่าสงสัยว่าใครเขาจะแก,กล้งเราถ้าเราดีที่อย่างเดียวไม่มีใครเขาว่าเขานินทาเขากล่แกล้ง ถ้าถ้ากำลังใจของเราเลวแล้วก็บางทีเขามันดดินทาว่าร้ายดอกไอ้แบบวัวส้นหลังหวะเขาเรียกว่าแบบวัวส้นหลังหวะไทยเขาจะคุยกันที่ไหนเขาจะเขาจะคุยอะไรกันก็ตามเขาจะปรารบทึ้งใครก็ตามก็คิดว่าว่าตัวอยู่เสมอเช่นเดียวกับสองหญิงแล้วท่านกับปิละ เมื่อคนพระท่านมาปรารพบว่าจงปฏิบัติความดีแต่ท่านก็ไม่ทำอย่างนั้นกลับหาว่าเขาอิจฉาทศยาก็เห็นว่าตนมีลาบมากมีคนนับถือมากพระหาว่าพระนีดีอิจฉาทศยาสิอีออกผลอย่างนี้ผมว่าคงไม่มีในสำนักของเราเพราะปฏิบัติสมถะวิปัสสนากันทุกวันถ้ามีอย่างนั้นมันก็เลวเกินไป เพราะมันเป็นวีสัยของสัตว์นรกเรื่อดูตัวอย่างเท็งกะพีระกับนางสาทนีกับนางตาปนานที่ผมพูดเนี่ยมาชินดานะเพราะว่าเป็นวิสัยของสัตว์นรกเพราะว่าท่านทั้งหมดนี่ลงนรกด้วยอาการอย่างนั้นหนึ่งติดในราบสองติดในบริวารสปากไรสี่ 4. ใจเสีย แต่จะขึ้นต้นกันจริงๆเพราะว่าใจเสียเวลานั้นวิสัยอรหันยังมีอยู่มีพระอรหัน์อยู่มากแต่ก็ตนเองไม่สนใจทําแต่เพียงโลกีวิสัยกล่าวคือศึกษาได้เพียงปริยัติแล้วก็ดัดแปลงไรทำคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าติดในลาบติดในคำสเสริญ เมีอารมณ์อิจฉาดุสิยาบัรดาพระที่มีความดีขับไล่พี่ชายซึ่งเป็นพระอรหันกล่าวปรามาตพระอรหันปัจจัยเช่นนี้นั้นเป็นปัจใจข้อเวจีมหานรกบรรดาพี่ศุภสมณีทั้งหลายรับฟังไว้แล้วก็จำไว้ด้วยช่วยตักเตือนบรรดาเพื่อนๆกันถ้าเห็นว่าจะทำม,มีอาการอย่างนั้นปรากฏขึ้น เมื่อตกมารกไปแล้วสิ้นหนึ่งพุทธันดรก็ปรากฏว่าท่านกบิละไปไหมในวเวจีทั้งหมดขึ้นมาเกิดในาศาสนาองค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ามาวันหนึ่งบรรดาลูกชาประมงเล่นกันพอหายเหนื่อยก็แหไปทอดเธอก็ติดแหขึ้นมาเกรดเป็นทอง บรรดาพ่อแม่กนดีใจคิดว่าลูกชายของเรานี่ออกหาปลาครั้งแรกก็ได้ปลาเกลีเป็นสีทองแล่ปลาสีทองนี่คงจะมีราคามากถ้าเราไปให้คนอื่นเขาจะกดราคาควรเจตถวายพระราชาแล้วก็ประเชตวันนีพระราชาที่นีะต้องมีนามว่าพระเจ้าพิมิสาร เป็นอนวุวาไปถวายพระราชาพระราชาไม่ได้ทราบแล้วที่นภาก็สงสัยว่าปลาตัวนี้สวยจริงๆแต่อ้าปากไม่ได้ปากเหม่หงครุ่งมืออุจาระตลบอบอวนไปหมดจึงคิดว่าคนอื่นคงไม่รู้นอกจากองค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงได้นำปลาตัวนี้ชี้กระวีละไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า ที่พระเชตวันมหาวิหารแล้วกราบทูลถามองค์สมเด็จพระพิติตมานว่าพันตรีพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้าเพ <c oughs> ราะเหตุใดปราณีจึงมีสีเหมือนทองคําแล้วว่าเพราะเหตุไรจะมีกลิ่นปากเหม็นพุ่งออกตลบแบบนี้ใ้เวลาอา้าปาก องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีตากาตัดว่ามามหาราชาขอถวายพระพรพระมหาบาพิตรพระราชาสมภารปรานีชื่อว่ากปิละพิโคเป็นผู้สูตรคือทรงพระธรรมวินยัยมีบริวารมากในธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรมีนามว่าพระพุทธกสศก ผู้ความทะยานอยากในลาบครอบงำด่าบริพาดพิสุผู้ไม่ถือคำของตนนี่เรียกว่ามีความอยากทะเยอทะยานในลาบเสกการะอยากได้ลาบมากแล้วก็ด่าบริพาทบรรดาพิสุที่ไม่เชื่อความฟังตนที่ว่าตน,นเป็นคนรู้ตน,นเป็นคนพิเศษ <c oughs> ไม่มีใครดีเท่าตนแต่ผู้อะไรตนจะต้องเชียอํทำลายพระศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมพระนามว่าพระพุทธกสบ <c oughs> ให้เสื่อมทรามลงนี่จำให้ดีในเวัาท่านทั่งหลายนะอย่าเมาในลาบเสกการะแล้วก็อย่าท่านงตนว่าเป็นผู้วิเศษ เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมาโลกเชษตจงตัดความเมาในลาบตัดความเมาในยศตัดความเมาในคำบรรเสร์นตัดความเมาในกามสุขอันนี้มันปรายกฎชัดเราสังเกตกันได้ง่ายดูใจของเราดูจริยาของเราถ้าเราทำอะไรขึ้นมาแล้ถ้าเป็นที่ไม่ถ้ามันไม่ถูกไม่ต้องทำตามจริยาในพระพุทธศาสนา ใครเขาตักเตือนก็ต้องเชื่อฟังยับยั้งในการกระทำของตนมิเชนั้นผลก็คือจะได้อย่างท่านกับปิลาภิโก <c oughs> แล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสต่อไปว่าเขาก็ไปเกิดในเวจีมหานรกติกรรมนั้นบัดนี้เกิดเป็นปลาด้วยเสียแทงผลของกรรมก็เพราะว่าเธอบอกพระพุทธวจนะ เราคำสรรเสริญพระพุทธคุณพระพุทธเจ้าสิ่งการนานนี่ที่มีจึิงได้อัตภาพมีสีเกล็ดของตัวนเะหมือนทองคำนี่ผลที่การสอนทำด้วยเจตนาดีในวาระแรกเป็นผลให้เธอมีเกล็ดเป็นทองคำสวยนี่คนบอกทำนะแกมีรูปร่างสวยในชาติหน้า แต่เพราะความระยำที่ทำลายพระพุทธศาสนาคือเมาในลาบเมาในคำดนเสริญเมาในบริวารมีจิตอิจฉาดิทยาบรรดาพระสมทั้นหลายที่เข้ามาตักเตือนดาว่าทั้งหลายเหล่านั้นจึงมีปากเหม็นกลิ่นเหม็นเหมือนอุจาระ พระองค์สมเด็จพระมหาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงมีพระพุทธดีกาจัดต่อไปว่าพระมหาบพิตรอาตมาจะให้ปลานี้โทดจะเอาไหมราชาก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าต้องการพระพุทธเจ้าขา่าลำดับนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีกาจัดว่ารกระปิละดูก่อนปลา เจ้าชื่อว่ากัปปิละใช่ไหมพระราก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรไว้ใช่พระพุทธเจ้าค่ะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสถามว่าเจ้ามาจากไหนพร,ราวก็ตอบว่าข้าพระพุทธเจ้ามาจากเอเวจีมหานรกพระเจ้าค่ะพระศาสนดาจ,จึงถามว่าพระโสธนะพี่ชายของเจ้าไปไหน รายก็ตอบว่าพระโสนะมีชายไปบริณิพานแล้วพระเจ้าค่ะสมเด็จพระบระมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดถามต่อไปว่าคนนางสาธนีมันไดของเจ้าเวลานี้ไปไหนรายก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเวลานี้อยู่ในเอเวจีมหานารกพระพุทธเดียวค่ะ พระาศาสดาทรงตัดถามว่านางตาปันาน,นองสาวของเจ้าไปไหนพระก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเกิดจูน,นเวจีมหานรกพระเจ้าข่าพระาศาสนาทรงตัดถามว่าบัดนี้เจ้าจะไปไหน ราชีกะวีระก็กราบทูลองค์สมเด็จไปจอมไตรว่าพันตีพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภ้าเจ้าผู้เจริญพระพุทธเดียวค่ะถ้าพระพุทธเจ้าตายจากที่ปลาไปความเป็นปลาแล้วก็จะต้องลงกลับลงไปสู่วเวชีมหาน,นุกดังเดิมเมื่อกล่าวดังนั้นแล้วอาศัยความร้อนใจครอบงำในจิตคิดว่าเราไม่น่าจะเลวอย่างนี้ อาศัยความกลุ้มใจเอาจิงเอาศีรษะฟาดเหลือทําการละตายแล้วในทันทีทันทีทันใดเมื่อตายแล้วก็กลับไปเกิดในนรกใหม่มหาชนนั้นหลายได้ฟังก็สลดใจอย่างยิ่งนี่แหละบรรดาท่านพิสุทธิสมณเณรทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเมารับฟังเรื่องราวขอ้อเวจีมหานรกก็จึงจําไม่ด้วยช่วยกันจํา หากว่าท่านมีลูกท่านมีหลานที่เขาตั้งใจจะบวชในพระพุทธศาสนาก็ขอให้เขาบวชได้ศรัทธาและปฏิบัติตามพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เห็นว่าใจของเขาถ้าจะไม่ดีจริงๆแล้วก็ย้ายเขาบวชในพระพุทธศาสนาเลยเป็นภัยใหญ่เพราะว่าการบวชนี้ถ้ากำลังใจเสียแล้วก็โทษมันหนัก ชาวบ้านค้นด่ากันตั้งร้อยครั้งครั้งพันครั้งเขาไม่ตกอเวจีมหานรกแต่พระดาพระในลงอเวจีมหานรกพระอิชาริศยาพระพระมัมเนเมาในลาบเสการะคือลโลภมากอยากได้ทรัพย์สินที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรมความจริงเขาให้แต่ก็ให้โดยชอบธรมแลวสอนรมเขา เมื่อก็ให้แล้วมันโดยชอบรมแต่ว่าจิตใจของท่านเกิดกำเริบไม่ชอบธรรมเห็นว่าลาบสการะมากจึงท่านนงตนว่าตนเป็นผู้วิเศษแล้วกลับดัดแปลงคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมไโลก,กเชษฐ์ไม่ดัดแปลงก็ไม่ได้รู้ว่าเดี๋ยวพระทั้งหลายท่านหาว่าโลบมากแต่เขารู้ว่าโลบมันก็อย่าเสียคนก็จําเป็นที่จะต้องดัดแปลงคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพล นี่เป็นอันว่าหนึ่งความโลภเป็นปัจจัยให้ท่านกปิละลงอเวจีแล้วมาเกิดเป็นปลาปากเหม็นแล้วกลับลงอเวจีใหม่แรายการที่สองความเมาในศักดิ์ศรีแรายการที่สามความอิจฉาดิษยสยาที่จิตมีดาบรรดาพระทันหลายที่ตักเตือนด้ยดี เป็นอันว่าท่านผู้นี้ต้องลงอเวจีเป็นวาระที่สองอรบันดาท่านอย่างายเรื่องนี้ก็กล่าวย้ำกันเพราะในวินัยมีแล้วแต่ว่านี่มันเรื่องของไตรภูมิจำเป็นต้องมาเล่าใหม่เข้าใจว่าที่พูดไว้นในวินยัยบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจก็ได้จึงขอมาซ้ำใหม่เพื่อความเข้าใจของท่านและขอทุกท่านจงเป็นผู้รักษาพราะธรรมวินัยไม้ไว้ ถ้าจิตใจของท่านยังห่างบรมีสิบยังห่างจารณะสิบห้านี่ความจริงผมว่ามีอยู่นะที่ห่างจารณะสิบห้ายังมั่วตัวอยู่ในความโลภโมโทสันถ้าใจของท่านเป็นอย่างนั้นแล้วก็พยายามระง,งับใจเขาไว้ยังไยังไงอดทนเขาไว้ถ้าทนไม่ไหวก็สิกออกไปใช้จากเขตพระพุทธศาสนาถึงแม้ว่าในรรษาก็ไม่เป็นรายสิบได้ มีฉะนั้นแล้วก็จิตใจของท่านเมื่อมันไม่ดีเวลาตายไปก็ดูตัวอย่างท่านกะปิละกนางสาธานีกตาพน,นาเป็นต้นอรบันดาท่านสาวกขององค์สมเด็จประทศพลเวลานี้การเวลาที่จะคุยกันก็หมดแล้วเรื่องข้าอเวจีมหานรกวันหลังฟังใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจะมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี